รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พ้นสภาพถูกเลิกจ้าง รับสิทธิ์สงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาทต่อเดือน อีก หก เดือน และลาออกถูกเลิกจ้าง หากมีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี ไม่เกิน หกสิบ ปี ได้รับเงินกรณีว่างงาน สิทธิประโยชน์ประกันสังคม ปรับปรุงแก้ไขให้กับผู้ประกันตน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเคยเช่นเดิม หรือที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ประจำวันพุธ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ ให้กำลังใจด้วยการกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ คณะกรรมการกฤษฎีกา ตีความกฎหมายเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน มากมายตามพระราชบัญญัติประกันสังคมแก้ไขปรับปรุง ปัจจุบันอีกสองสิทธิประโยชน์ที่นอกเหนือจากสิทธิประโยชน์สามขอที่ทุกคนทราบดี สำนักงานประกันสังคมยังได้แก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า เรื่องการจ่ายเงินกรณีสงเคราะห์บุตรให้กับผู้ประกันตนชาย ให้กับผู้ประกันตนหญิง หรือผู้ประกันตนที่เป็นแรงงานต่างด้าว ที่ได้ทำเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์บุตรที่สำนักงานประกันสังคม โดยได้รับเงินสงเคราะห์บุตรที่สำนักงานประกันสังคม โอนทุกวันสิ้นเดือน แต่กฎหมายเดิมหากผู้ประกันตนพ้นสภาพ ลาออก หรือถูกเลิกจ้าง เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาท จะทำการหยุดจ่ายทันที โดยการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ได้เพิ่มสิทธิ์ให้กับผู้ประกันตน ใช้สิทธิประโยชน์ประกันสังคมต่อไปอีก หก เดือน เดิมสิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตน จะได้รับความคุ้มครอง สี่ กรณี แต่กฎหมายใหม่เพิ่มกรณีที่ ห้า เป็นกรณีสงเคราะห์บุตรอีกหนึ่งสิทธิ์ นั่นก็หมายความว่า หากผู้ประกันตนถูกเลิกจ้าง ลาออกเอง สิ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรต่อไปอีก หก เดือน หรือรวมเป็นเงิน สี่พันแปดร้อย บาทนั่นเอง และประกันสังคมยังกำหนดเพิ่มสิทธิ์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ถูกเลิกจ้าง ลาออกเอง กรณีที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบห้า ปี แต่ไม่เกิน หกสิบ ปี ให้มีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงานได้ เดิม กรณีว่างงาน หากผู้ประกันตนมีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี ขึ้นไป หากถูกเลิกจ้าง หรือลาออกเอง หลังอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี สิทธิ์ตรงนี้จะไม่ได้รับ เงินกรณีว่างงาน ทั้งที่มีการหักเงินกรณีว่างงาน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆเดือน จึงแก้ไขกฎหมายฉบับใหม่ให้ผู้ประกันตน มีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงาน หากมีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี และไม่เกิน หกสิบ ปี ให้ได้รับเงินกรณีว่างงาน กรณีลาออกเอง หรือถูกเลิกจ้าง ตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์นอกเหนือจากกฎหมายสามขอที่ทุกคนเข้าใจ อย่างไรนะครับ ต้องรอการประกาศกฎหมายฉบับใหม่ กลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ หากชื่นชอบคลิปนี้ และที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ